ลงทะเบียนเสร็จแล้วนะคะ
ขอเชิญหมายเลข BC015 ที่ช่องบริการ
ต้องเจาะเลือดแล้ว อันนี้เป็นรายการตรวจค่ะ ยาวมาก
12 ค่ะ
เจาะเลือดเสร็จแล้วค่ะ เจ็บมาก แต่เพื่อสุขภาพเนาะจะได้สู้ทน แล้วก็นี้ค่ะ เดี๋ยวจะไปเก็บปัสสาวะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอร์หรือเป็น ground ก็มาตรวจสุขภาพที่นี่เช่นเดียวกันนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Ground to Sky กับพี่ฟ้าใสนะคะ วันนี้พี่ฟ้าใสมาตรวจสุขภาพประจำปีค่ะ ซึ่งใช้สิทธิ์ของบริษัทนะคะ ซึ่งสิทธิ์นี้ก็จะมีทั้งลูกเรือแล้วก็ ground staff ก็ได้รับสิทธิ์เดียวกันค่ะ วันนี้มาตรวจที่โรงพยาบาลที่สะพานควายที่หนึ่งนะคะ แต่สิ่งที่อยากจะแชร์ก็คือว่าการที่เราเป็น ground หรือว่าเป็นลูกเรือเนี่ยเราได้รับสิทธิประโยชน์เหมือนกันนะคะ ในเรื่องของการตรวจสุขภาพ และแชร์นิดนึงค่ะว่าก่อนมาตรวจควรจะต้องอดอาหารและน้ำอย่างน้อย 8-12 ชั่วโมงนะคะ ปกติที่ผ่านมาพี่ฟ้าจะนอนพักผ่อนเพียงพอ ถ้าวันไหนนอนไม่พอพี่ฟ้าจะ cancel แล้วก็ไม่มา แต่ว่าวันนี้นึกยังไงไม่ทราบถามที่แผนก check up ก่อนว่าถ้าเรานอน 3 ชั่วโมงเนี่ยเรามาได้ไหม ปรากฏเขาบอกว่าไม่มีผลนะคะ อันดับแรกนะคะ พี่ฟ้าก็มาเจาะเลือดค่ะ เจาะเลือดเรียบร้อย แล้วก็รอฟังผลค่ะ ผลเลือดทุกอย่างปกติค่ะ ก็คือไม่เป็นอะไรเลยดีใจมากเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นผลเลือดที่คุณหมอให้มาคร่าวๆ แล้วเดี๋ยวคุณหมอจะส่งไปที่บริษัทอีกนะคะ แล้วก็มีโปรแกรมเพิ่มเติมก็คือใช้สิทธิ์ของบริษัทในการตรวจภายในด้วยนะคะ ก็ได้ฟิล์มเอ็กซเรย์มา ตรงจุดหนึ่งที่อยากเตือนน้องๆนะคะ ตอนตรวจปอดค่ะ อย่าใส่อะไรที่มันมีเครื่องประดับที่เป็นเหล็กต่างหูอะไรต่างๆสร้อยคอถอดออกหมด เวลาที่ไปตรวจปอดจะได้ไม่มีอะไรที่มันมาเป็นจุดเด่นให้เรามองเห็น เพราะว่าบางที เอ็กซเรย์ออกมาแล้ว แล้วแพทย์เขามองไม่เห็น และเราก็ลืมถอด เราอาจจะคิดว่าเราเป็นโรคเกี่ยวกับปอดใช่ไหมคะ เมื่อสักครู่พี่ฟ้าเช็คปอดแล้วทุกอย่างปกติค่ะ ไม่มีโคโรนาเนาะ แล้วก็ต่อไปพี่ฟ้าก็ลงมาตรวจชั้น 4 มาตรวจแผนกสูตินารีค่ะ ทุกอย่างก็ปกติดีใจเช่นเดียวกันค่ะ ขอบคุณพระเจ้าแบบ หลาย ๆ เท่า เพราะว่าเราอธิษฐานขอการปกป้องเรื่องของสุขภาพมาทุกปีเนาะ เราก็อายุ 30 อัพแล้วก็ควรจะต้องตรวจสุขภาพหนัก ๆ เยอะ ๆ เลยนะคะ แล้วพี่ฟ้าก็ไปตรวจตาค่ะ ไม่ได้ตรวจแค่สั้นยาวเอียงนะคะ เขาจะให้ตรวจสีด้วย แล้วก็ไปตรวจการมองเห็น การได้ยิน การได้ยินนี่เราก็เสียว ๆ เหมือนกัน เพราะว่าเราทำงานที่เครื่องบินเนาะ จะต้องไปรับผู้โดยสารข้างเครื่อง หูเราจะปกติไหม วันนี้ก็ปกติดีทุกอย่างค่ะ ก็เลยมาแชร์ให้กับน้อง ๆ ทุกคนได้รับทราบนะคะ ว่าผลประโยชน์ของการทำงานสายการบินเนี่ย มีการตรวจสุขภาพฟรีประจำปีด้วย แล้วก็พ่อแม่ได้ด้วยค่ะ พ่อแม่จะได้สิทธิ์ในการตรวจ check up แบบนี้ค่ะ ก็คือจะไม่ได้เช็คพื้นฐานนะคะ จะเช็คได้ราคาสิทธิ์ที่เป็น check up สำหรับโรงพยาบาลนี้และสำหรับบริษัทพี่ฟ้าเนาะ บริษัทอื่นพี่ฟ้าไม่ทราบ ของคุณพ่อคุณแม่จะได้ฝั่งขวาค่ะ ก็คือลดราคาอย่างเช่น อ่ะ ไม่เอาดีกว่า อันนี้ชื่อไม่โอเคเลย สมมุติว่าคุณแม่อยากตรวจหาระดับน้ำตาลในเลือด จากปกติราคา 275 ก็จะราคา 180 นะคะ ซึ่งตรงจุดนี้ พ่อแม่ได้ด้วยก็คือสิทธิประโยชน์ของเราเนาะ ยังไงสำหรับคลิปนี้ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากพี่ฟ้ากันนะคะ กด Subscribe ด้วยค่ะ
And I say less, I feel crazy.